กราบสวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง สู่สู่สุคนนะ อันนี้ผมก็จะพามาเบิ่งจีหล่อนะครับผม จีหล่อ อยู่เขมราฐเนาะ ผมได้ซื้อจีหล่อมา ครับนี่ จีหล่อ บ้านผมเอิ้นจีหล่อเนาะประมาณนี้นะครับผมจีหล่อ
ไอ้กิ๊บ
อืม
แหวะ ผู้ใดใส่
ครับ
มักอันหูเหนียวจะ ตัดตัดตัดอะไรมันบ่
อืม
ปะเออ หั่นเฉียงเฉียงไป
แซ่บครับจีหล่อ สิมีจีหล่อ กับเห็ดเนาะครับ เห็ดหนึ่งแล้วเลยฮะ เห็ดรวมเห็ดซัมมะปิ <coughs> ตามเบิ่งจีหล่อเนาะครับ
สิบ่เบื่อบ่วะ
จีหล่อคั่วแล้วเลยเนาะ แซ่บอยู่จีหล่อคั่วแล้ว แซ่บนะครับจีหล่อคั่วแล้วเลย ประมาณนี้เนาะหน้าตาจีหล่อ พ่อแม่พี่น้องที่ว่าบ่เคยเห็นจีหล่อเนาะมันก็ หลายคนไทยเพิ่นสิบ่ฮู้ว่าจีหล่อ คนไทยสิเอิ้น จิ้งหรีดหรืออิหยังสักอย่างนี่เนาะ
จิโปม
จีโป่มจีโป่ม เนาะ ผมกลับมาฮอด กรุงเทพเมื่อวานนี้ นะเมื่อคืนนี้เนาะ เออเนาะครับ จีโป่มจีหล่อ จีหล่อ <coughs> มาแต่ เขมราฐ
ไอ้กิ๊บ
เออเบิ่ง
ไอ้กิ๊บ หลักอันผักอีตู่ให้หนูเลยนะ ผักอีตู่ อยู่ไสอ่ะ อยู่ไหน มีอยู่แต่ บ่รู้ เข้าหาเบิ่งเบิ่ง
จีหล่อนะครับผมอีเมลหนึ่งก็ให้เนาะ ครับผมเนาะวันนี้ก็เบิ่งพาเบิ่งจีหล่อซื่อครับ ขัวมันๆแซ่บๆ แต่ว่ามันนี้นะพ่อแม่พี่น้อง